คันยิงนี่บ่เหลือนี่ นกขุมนอน จับจอเลยระยะนี่ ดำๆเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจับกล้องจะซูมให้เบิ่ง นกขุมอืดนอนคู่หนึ่ง มาหายิงหนูบ่ได้มาหายิงนกครับ บ่ยิงมันดอกมันพอกระเทิน ตัวซ้ายมือ ตัวซ้ายมือน่ะตัวแม่คางดำ นกขุมยามแล้งคางมันบ่ดำคักเนาะ ซ้ายมืออยู่ปลายปืน ตัวแม่ตัวใหญ่ ตัวยิงหนูไกลยังบ่ถืออยู่ ขวามือตัวถึก ผาเนาะครับก็บ่ยิงมันดอกพอกระเทินเอา เอาไปก็ลกคนยากมันตายแล้ว แต่นกขุมมันก็จะนอนจั่งซี้แหละครับนอนนำป่านำดอนยามเขาเจ้าไปไต่เขาเจ้าก็แนวไปตบตบเอาเอาบ่เฮ็ดมันดอกครับไปหายิงหนูกันเอามาก็ลกคันลกขนมันลกขนยาก